สวัสดีครับ พบกับ gibmc 999 รถสวยรถดีนึกถึง gibmc นะจ๊ะนะฮะวันนี้พบกับ JAZZ GE 1.5 นะฮะตัวนี้เป็นปี 2012 รถสวยๆ สีขาวๆ แบบนี้กิฟมาแนะนำลูกค้าแน่นอนนะฮะจัดเซ็ตลงล้อมาให้เรียบร้อยนะฮะสวยๆ งามๆ แบบนี้ฮะราคาเร้าใจสวยๆ เลยฮะราคานี้อยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถ สวยรถดีกิฟมาแนะนำลูกค้าทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะครับกับราคาโดนใจอยู่ที่ 299,000 นะฮะออกรถ9บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะฮะ จัดไปเลยนะฮะผ่อนเพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นเองนะฮะใครสนใจมาจับมาจองที่gibmc 99ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีนะครับสวยๆเลยนะจ๊ะ